ก่อนเนาะน้องเดือนอมีทางเอฟซีมาฝนะากมาถามมาคืออยู่ในร้านนะ,ะแบบคือทางน้องนะแบบไข่อย่างนี่นะไข่ขนมไข่แปลว่าเป็นด้านด้านไข่ขนมเนาะว่าเอฟซีพูดก็ว่าคือโปรเจ็งแน่นะว่าเป็นนาฬิกายของแบบไหนะแต่ว่าข,ขายประเภทขนมพวกของแห้งแบบนี้บ่ไขวอะไรก็เกลือลูกชิ้นนี่มีบ่ลูกชิน้นก็มีบ่มีขาย แต่ว<โ> uh, oh, uh, ่าอาหารประเภทพวกกินกับเขานี่ก็บริมีแบบแบบพวกนะปลาทูจังชันจังชีมีคือกันอด้อันนี้ห้าวลุงขึ้นไปได้หน่องบปไปเรื่อยๆบอเออแต่ว่าทั้งลา้านเขาเนี่ยว่าได้กับพ่อได้แบบว่าช่วยอ ประคับประคองภายในแบบว่าครอบครัวเนาะบ่ได้พ่อแบบว่าสิเป็นด้านใหญ่น้องเนาะพอแบบว่ากำไรมันกับพ่อได้ซื้อเขาซื้อน้ำเนาะบุ๊ีบิ๊มหวังเรยว่าสิได้เงินน่ะสิได้ลากลับขึ้นมาอยากได้ขึ้นอยู่่บรานอยากได้ีริาแล้วก็คือทั้งนาเปินถามมาอีกว่าดอกเบี้ยกันว่าเปิ้าคิดะนะอ่าะเปิ้เป็นดอกเบี้ย เจ๋งยี่บ๊ายนพพี่น้องเลยโดยพเมแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพเมแม่พี่น้องเอฟซีปัซซูขสุคนเด้อเนาะมาผมมาพ่อกับบาจิตอุตุมพรคือเก่านพอพี่น้องเลยกะคือมือนี่เนาะอ่าทังบาจิตเองกะบัได้ไปอนาฮิตเวียเด้อนพอพี่น้องเลยน่าว่าแล้กะคือมานี่เนาะอ่าทั้งบาจิตเองกะอ่าหยุดนพอพี่น้องอ่าหยุดมาดําให้ดําหน้าเนาะ ดำนาน้ำทพอทเมน,นี่แหละ,ะการพอดีว่ามันนี่นาะพ่อพี่น้องเอ้การทางเอื้อเวียงเพิ่งน,นี่ก็มากาหลายมือพอสมควรวนี่แหละนาะพ่อพี่น้องเอ้ตอนนี้ก็กำลังพากันดำอยู่เนาะพคนเดียวเสียนะไปถ่ายบรรยากาศตอนที่ว่าดำเนาะพ่อพี่น้องดำให้ดำนานี่แหละให้กับะเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อเนาะ,ะนี่เลยนาะพ่อพี่น้องเอ้อีกประมาณจากักอ่า สองหรือว่าอีกประามาณมืออื่นเนาะพ่อพี่น้องเข้ามามืออื่นนี่คือช่วงสี่อ่าแล้วอยู่เนาะเอาจังไหนก็นมีแต่ว่าโอ้ดีใจเนาะพ่อพี่น้องบุญจิรึงก็ได้กับผู้นำบันี้ก็ได้อ่าเดี๋ยวอ่าแล้วจากหน้านี้กับสิ้อ้ากันคนเครื่องคนของเนาะพ่อพี่น้องคนเครื่องคนของอ่าขึ้นไปอ่าอยู่หน้านั่นเนาะพ่อพี่น้องเลยแป๊บหนึ่งเดินนาะงพ่อพี่น้องเหี่มเนาะ แหลกเลยดิฉันนะพ่อพี่น้องก็ทีได้เอาอนาณารถไทยนะพ่อพี่น้องเอารถไทยอานณาลงมาไว้อยู่ไฮน,นี้เพราะว่าอ่าขอจเจ้าลำตันเลยดิตั้งเงินเนาะอ่าก็ว่าปีนี้นะก็ถือว่าไหวนนเนาะปกตินะจะหาบขึ้นไปจนหอบพูนนะพี่น้อง,องหาบเครื่องหาบของนนเนาะอ่าพูนไกลไกลพูเนาะก็ <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศกับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อมีต่ว่าสิพากันอ่าทำนานี่แหละคั่นว่าแล้วมื้อนี้กะพังไปคั่นว่าสิแล้วเนาะพ่อพี่น้องโอเคเด้อเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกคือสิประมาณนี้แหละกคือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องกสิได้ถ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกยังอยู่ในประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ายังอยู่อ่างานนึงเนาะอ่ายังอยู่งานนึง อ่าตอนเช้านี้กัลงมาคาดเนาะพอพี่น้องมืจิตเองก็ได้มาคาดแล้วก็เดี๋ยวสิพากันดำได้มาในีก็ได้เนาะโดยโดยนี่แหละเนาะพอพี่น้องเลยตอนนี้กับแต่พอเพิ่นกับกำลังเอ้ยดำให้ดำหน้าอยู่เนาะตัวแดดเทปงามคือบโบอนาใส่กุบเน่กุบอยู่ทั้งเถียงคือนโบเมือเอาไม่ใช่กุปบ่เดี๋ยวสบายได้ค่ะ กินนะบ่ยานะคือ uh, ว่าปวดหัวบ่สบายบ่โอ้ยน้องพ่อพี่น้องก็คือว่าเนี่ยบ่คิดว่าอ่าท่านบ่สบายกัอ่านอนพักผ่อนกินยานอนพักผ่อนน้องพ่อพี่น้องก็คือเห็นพากันลังลงมาเซียร์เนาะโดยเฮ้ยสบายดีสบายดีสบายดีเมื่อยบ่โอ้เขามึนนะเห็นดีเด้อโดยโดยพี่น้องเลยเอาเอาดำดำสนองพ่อพี่น้องอ่อนอยู่บ่พ่อ อ่อนอยู่เนาะกาเมื่อนี้ก็คือว่าเดินน้องพ่อพี่น้องกับชิด้ยนะอยู่ดำเนาน้ำเพิ่นก่อนมื่อนี้ก็ได้อ่าหลายคนจังเลวไหวไปสั่นน้องพ่อพี่น้องเลยก็ทุกทางน้องนงเพิ่นก็ได้เนาะฮะน้องนงสบายดีน้องเดือนสบายดีสบายดีเป็นยังไงบิ่งนี่ก่อนดูอ่าอ้ายสิถามนี่เบิ่งแจ้งบ่ไม่ไหยมาทางนี้ไหนบ่สบายบ่บ่สบายคือบ่ขึ้นนี่ล่ะขึ้นบ่เป็นหยังดอกฮะ โบอยากช่วยไอ้อยากช่วยอ้ฮะมืออื่นกับมืออื่น ouais, ก we ับมือโอ้เป็นอะไรไม่ได้น่ะเจ็บหนักโบกินได้ยานั่นกินแล้วกินจังเม็ดจังเม็ดโอ้เนาะเนาะช่วงวานเนาะพอพี่ลองไอ้บริจิตเองกับบวกน้องพันยูแต่กะอ่าลุงมาเหมือนเนาะอยจังไรเข้ามาวัยดีก็ขึ้นไปได้ด่าเด้ออ่าจะไปเปลี่ยนใจได้ล่ะอ่าคนคือกันเนาะ เป็นทางน้องเดือนได้ก็เป็นจังไดน้องเดือนอันนี้ก็บ่สบายบ่นี่ก็ได้บ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นหยังบ่เป็นจังไดโอยนาพี่เอืมเมื่อยอยู่บ่เมื่อยเมื่อยอดาอดาเนาะมื้ออื่นเมื่อเลยแม่นบ่ดยอ๋อคิดว่าสิได้ไปเฮ็ดเียกต่อนะบ่ไปด้เนาะเมื่อนอนพัก่อนแม่นบ่น้องคิดคิดน้องบ่โอ้ดยเอาซั่นเนาะอลําไปลําไปเนาะพี่น้องเป็นจังไดนะอ้ายใหญ่ๆอยู่บ่ ใหญ่เว uh, right. no uh, <c oughs> ้ยเอามื่อนี้ยกระชิ่มซอยกันเด้อมื่อนี้เด้อน้องพ่อพี่น้องก็คือว่าเ้ยน้องพ่อพี่น้องเอ้ยตาน้องเตโชน้องลาเอาสบายดีคือไม่ใส่กุ๊บเลยแฮมะบอกกุ๊บอยู่ทั้งเทียงคือมีอยู่บอกใหญ่ไปไหมเด้อปีหน้าเนี่ยมาแต่งหน้าซอยเด้อโดยเอาสบายดีเด้อเด้อโดยโดยสบายดีสบายดีน้องพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะจัดไปเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็รวมทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 7คนนี่เนาะ2 4 6 7คน7คนเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ถืว่าอ่าสุขากันอ่าซอยดำเนาะยังอยู่ประมาณนี้เนาะพอพี่น้องยังอีกงานนึงอีกงานนึงอ่าคั่นว่าเยว่าพ่อบ่เอ้ยกล้าอันที่ว่าลูกไว้พ่ออยู่ดิพ่ออยู่พ่อบ่ Thấy <laughs> um, gì đâu, nó oh, no, ngon <laughs> à, nó đường, quay gì nó qua đi chắc mát, mình qua đi Kinh kinh kinh, nó hồi phía đông rồi mẹ nó này kinh lại với chắc, nó ngon tế nè Bỏ Kinh mạng nắm nháy lại nè gì đấy như bỏ nà อ่อนอยู <strong> ่โดยเป็นจังไดนอนนับพันดีอยู่บ่ฮะนั่นแหละน้องพอพี่รองเอ้ก็คืออ่าที่ประมาณนี้แหละคือมีแต่ว่าน้องนุ่งน่ะค่อยเฮ็ดได้ด่าเด้ออ่าท่นว่าโบวัยดีก็ขึ้นได้เนาะอ่าสิบว่าจังไรก็น้องพอพี่รองบุตจิตเองก็บอกตั้งแต่อยู่เพิ่งนั่นแหละบุตจิตเองก็บอกว่าให้น้องนอนทับคอนโอ้เพราะว่า อ่าอ้บ่ได้อันน่ะฮักดอกอ่มีแต่ว่าได้ให้เต็มคือเก่าอ่ามื้อนี้ถึงว่าสิบ่ได้เฮ็ดกะบ่สิได้สิได้ให้เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าน้องเพิ่นก็ว่าอยากซอยให้ว่าซั่นโอ้ยเนาะอยากซอยแบบนี้ปีหน้าได้มาดูอดอกเนาะอเนาะก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ๆเนาะอ่าบ่สิพามาเบิ่งน้ำนาเขเจ้าเอาเข้านาเจ้าเนาะอ่าเป็นนาอ่างนาทามเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ยนาะว่ะเอ้าบาเสียงโทรมามีอย่างเด้บัดนี้เนาะพอพี่ร้องเดี๋ยวฮับเพิ่นก่อนเด้อน,นั่นนี่นั่นพอพี่ร้องเลยนะตุ๊นี่ดิเนาะอ่าอันที่ว่ามันห่างๆเป็นีองแกขั้นว่ามันขึ้นนี่คือสีอ่าขากักเต็นนี่เนาะพอพี่ร้องขักแต่หน้าเพิ่อนดอกเนาะหามีหน้ามีในเนาะพอพี่ร้องเป็นหน้าคุณแร่ปีหน้าเนาะพอพี่ร้องอ่าสีวันให้นั้นให้นี่นี่พังเบิ้ง Tăng bưng <laughs> hay nó có phi <laughs> đông Chứ ba chân đây Dân nạ, dân nhà mình đáy thôi <laughs> nhưng mà được nó Chứ ba hay nó nằm ở đây Mi nhà nó Nó nệ nó phi đông Như đi, Nằm cái phút đi đầm đây nó Phút đi khắc lên, nó có phi đông Như chứ ba này cứ chi mưa bàn lấy mình เมื่อบ้านเลยบ่ได้ไปต่อเมนบ่ตับอันนั้นก็มึงหาลูกก่อนเมื่อหาดูก่อนเนาะบ่แล้วไว้น้ำเพลินว่าผ่าน้ำเตตู้นกรเบิงมาได้นะิ่นผู้เ็นหุ่งเน๊ะออาผ่าไหวน้ำเราขายโดยโดยเพิ่นก็บ่มีข้าวหน่ำชวนกินนะเขานะกิดเขาคือกันอั่นก็นใดเนาะตัวปลาเมื่อก่อน คุณแหละจังใดกะคันว่ามีโอกาสได้มากะมาพอ่าทั้งหมดเส้นเพิ่อนแล้วลงถามเพือนเอ้ยเพิ่นดูเพิ่นว่าเนาะบางทีน่ะเลยเพิ่อนอัน่ะเด็กไปโตกามีมาเช่นทางมะเร็งเพิ่นว่าเพิ่นชิมาอยู่เอ้ยเพิ่นมาเพิ่นมาท่านนะมาถามไทยนี่แหละนะเพื่นอยากมาแต่เมื่อวานนี่แต่ว่าเวียกแน่แต่ว่าเมื่อนี้เพิ่นก็ออกไปไกลอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็สิพามา เดืนเดือนเมื่อปะไปฉันเนาะฮะพอดีว่าทางมุจิตว่าเอ้ยสิเม,มื่อหาลูกหาเต้าบัดอย่ามาแล้วบัดนี่ก็ไดเนาะย,ยันโบทันพี่น้องเลยอ,อ้ยยันจะได้จะแบบเข็มหาน,น้องแล้วก็คะแนนว่ามีดอนอีกขัอนอยู่ดีมีแห้เอ,อ้ยกระชิกกระมาเพราะว่าอ,อ,อยู่บ้านเพื่นกันแล้วมาแล้วนะเนี่ยเราทั้งเบา ທັງພໍ່ແສນທັງພໍ່ຕາວຸ້ນວັນວຸ້ນວັນດູອ້າທັງຂ້ອຍກ່ອນເດີ້ທັງນີ້ກ່ອນເດີ້ວ່າຊັ້ນພໍ່ຕາວຢຫາກນມໃອືຮູແລ້າມນອງຕ່ດີ້ດບນອງດືນດີນປຈັງໃດາເພີ້ມນຊິມບ เนาะๆมาอีกดํานี่ก็พังเบิงเนาะพ่อพี่น้องก็มนาบ่จิตก็น่าสิเป็นนาบ่ตานาบ่แสนพุ่นแหอ่านาอีกท่งนึงของบ่จิตน่ะกยังบ่ทันได้พออ่าดําเนาะพ่อพี่น้องอ่าจะใส่ปุ๋ยพอดีอานมัดมุนเนาะกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็บ่จิตเป็นหยังคืออบ่ดําให้ํานาเนาะอ่ายืนคุยกับอนาน้องๆเพิ่นอยู่หวยเนาะพ่อพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศก่อนพี่ดองเลยอ่าถ่าได้จักประมาณจักชิดจักเช้าก่อนเนาะอ่าคันบ่าวไทยกะคือสีนาอ่าโบพ่อเมีพี่น้องคือสีบเห็นเนาะตาโตน้องนุงเพิ่นน้องลุงเด้ใช่เฮะยสีมาอีกบ่เข้ามาหน้าเมื่อยอีกรอบนี้มาบ่โดยโอ้โดยเพิ่นบ้าเนาะพี่น้องเบิ่งเม้่อดาวบ่าสิถามไอสิถามนี่เก็บเงินซื้อโทระชาบหน่อสิพ่อด้วบ่ ได้เท <c oughs> ่าไหร่แล้วยังหลายเลยทูชับกันหน่วยหนึ่งเท่าไรเดี๋ยวนี้เนาะสองล้านสองล้านสองล้านห้าหนึ่งก้าพ่ออยู่เนาะสองล้านห้าหนึ่งเนาะหืมจังหาเงินซื้อเขาดำเนน้องพ่อพี่น้องเลยเอาเอาสู้สู้อีได้จังไดกันไม่ได้อดเอาคนน่ะคอยเก็บคอยออมไปเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยก็คือสีประมาณนี้แหละเอาเอาเดี๋ยวสี้ไทยบรรยากาศเห็นกับพ่อแม่พี่น้องเบื้องก่อนดำเน อ่าได้ประมาณา8นาทีที่ว่าทาง YouTube เนาะ,ะกำหนดไว้เนาะพ่อพี่น้องอ่าทางบอจิตเองกับซีแอนนาคอตัวลำไห่ดำหน้าคือเกา่าเนาะอ่ะาคำว่าอ๋บอจิตคือชวนวาแท้คนะ่ปกติของการถ่ายคลิปนะ้องพ่อพี่น้องคันว่าบเบากนะคือซีแอนนาบอได้บอวาอ่าเขากระชับใจแอนนาวางโฆษณานําเนกะเนะานะ น่ะอันนี้ก็มาเห็นเธอได้กดำหน้ากองก้นกุ้เถออนี่ดยไม่สบายดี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 เปจะได้สบายดีอยู่บ่สบายดีอห็นบ่กินข้าวกบยังม้นี่เก่งไมเก่งไม้บ่ผู้ได้เก่งเฉพาะจังเสบหรอฉันเนาะบ่เสแล้วเห็นทีกินได้เนาะพี่เองเลยเอ้าเก่งไม้เก่งไมมันก็่ยบเสม้เห็นไหมเนาะ Nên lẽ nó có phi đoàn gây cả thai mà nhắc cả thành các phần mềm phi đoàn bừng. Cả mưa bột cả bốt, bốt đẹp lệ nó có phi đoàn gây À, cũng lẽ điều hay ní đi đeo, ngàn ní đeo búp cả À, điều chỉ vương qua, chỉ bên chân đầy, nó à, Ngàn ní, nó vẫn cả mỗi ngày À, mỗi ngày vẫn đáy, nó có phi đoàn À, nhân đường xăm năn, nó Nó bằng ngàn thì bằng nhân một thân đáy lắm, thì bằng nháy, phi đoàn người. จ้าโอ้เนาะอ้าวๆจังได๋กะมีแต่ว่าบ่มุกบ่ได้ทางนั้นน่ะเอื้อยเพิ่นน่ะแล้วก็น้องๆที่มาดําซอยทอกับแม่น้องบ่พี่น้องเอ้ยกะถึงสิว่าบ่ได้เอาดทงเนาะอ่าบ่ได้เอันน่ะบดทั้ง2ทงแต่ว่าเยเพิ่นก็มาช่วยตั้งแต่มือฝนตกพุ่นพี่น้องเอ้ยจนว่าอ่ามื้ออื่นให้แล้วแลเพิ่นว่านพ่อพี่น้องสิได้เมื่อิฮอดน้องและน้องเดือนเพิ่นก็ได้กคือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายให้ครับผู้แม่พี่น้องเบิ่งตาก้ายังตานึงเนาะตก้าน่ะยังอยู่ตานึงอ่าก้าก็ยังหลายๆพี่น้องเอ้ยอ่าลำไปเบิดแล้วอ่ายังเหลือตาเดียวตะกี้ตาก้ามี3ตาแต่ว่าดไปเบิดแล้ว2ตาเนาะคพี่น้องตอนนี้ก็นี่เด้เนาะอ่าบรรยากาศอ่าตามท่งให้ท่งนาเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าอๆๆๆอก็คือว่าเด้อเนาะคพี่น้องเอ้ย น่องเตโชเพิ่อนแกลุยอยู <Ser en> <serves> ่เนาะบางทีก็ให้เพิ่อนคนกล้าบางทีก็ได้เนาะเหมือนเมื่อยนะยูโดคนกล้านี่บ่น่องเตโชเนาะดูดูอ๋อเดี๋ยวฉีถามมึงน้องเดือนดีกว่อนเนาะน้องเดือนมีทางเอ็มซีมานะฝากมาถามมาคืออยู่ในร้าน่ะแบบคือทางน้องนะแบบไข่ยังแน่นะ ขายไปอ๋เป็นด้านด้านขายขนมเนาะว่าเอฟซีเป็นก็ว่าคืโอโปรเจ็งแน่นะว่าเป็นานาฬิกาขายของแบบไหนนะแต่ว่าขายประเภทขนมพวกของแห้งแบบนี้บ่เดือดอะไรก็ติ้งนัวอะไรก็เกลือลูกชิ้นหรืมีบ่ลูกชิ้นก็มีบ่มีขาย,โ,ยโอ้แต่ว่าอาหารประเภทพวกกินกับเขาเนี่กบ็บริมีบ่แบบบ่พวกปลาทูจังชันจังชีม,มีคือกันดือดโอ้ อันนี้ห er ่าลงขึ้นแบบได้น้องแบบแปลไปเรื่อยๆบ่เออแต่ว่าเอาเข่ามาขายอลไรกันขึ้นไหน่ะขึ้นให้เขาบทำได้ไหมครับเอาเองอืแต่ว่าทางร้านเ่าน่ะว่าแล้วกับพ่อได้แบบว่าช่วยประคับประคองภายในแบบว่าครอบครัวเนาะว่าได้พ่อแบบว่าสิเป็นด้านใหญ่น้องๆเนาะพอแบบว่ากำไรมันกับพ่อได้ซื้อเข่าซื้อน้ำเนาะ แต่ว่าพอมาเป็นแบบนี้บัตรเงินที่ว่าเฮาอนายืมมาบัดเงินเฮาหาบ่ทันเนาะหาบ่ทันเนาะพี่น้องน้องเตโชพิ่นนี่แหละเบิดน้ำน้องเตโชพิ่นนี่แหละเนาะอ่านั่นแหละน้องพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดจังได๋ซั่นเนาะยอมเป็นหนี้เนาะยอมเป็นหนี้เพื่ออยากนายเป็นตัวอ่าน้องอ่ใช่เนาะพี่น้องเอ้ยเออจังได๋ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะฮาแต่ก็ห้องผู้อยู่บ่แบบว่า เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่เขาสามารถได้กำไรสั่งกำไรเท่าไรเดี๋ยวป่ากโไปเรื่อยๆเนาะเรื่อยๆเนาะ้อพี่น้องขอเพียงแต่ว่ามันบขาดทุนเนาะแต่ว่าของยุทธราชนี่ยังอยู่หันอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าเพราะว่าเขาบริสุทธิ์มาแล้วเพราะว่าคันชื่อมากับบุมีบอลขายเหมือนบ่ะนั่นไอ้พลีทองเลยเนาะให้จังได้ว่าอีกเงิน คือคอจ้ของนี่บุมีคุามหวังเลยเมืนบอกบุมี่ความหวังเลยว่าชีได้เงนินน่ะอ่าได้าลาดกรับขึนมาอยากได้ขึ้นอยู่บลานอยา้อยากได้ดีอ่าแล้วก็คือทั้งานาเป็นถามมาอ,อีกว่าดอกเบีย้ยคำว่าป่นอ่าคิดนนะอ่าป็นป่นปุ่นดอกเบีย้ยกกเท่า,าไรอไั่น้ปุ่นบวบวกบวกบวุบวกบวบ่กบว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 กบบบบบบ นั่นแหละน้องผูพปกครองคือนางงบทึนในการแบบยืมยืมไปก็คืออยู่ในหาร้านเนาะแต่ว่าเป็นโบโบเนาะว่าชีวาจังไงหลกเบี้ยเนาะเบี้ยทีวาคอยยืมไปเจ้ายืมไปนะคอยบริได้ทำมาไ้คือสิเพ้งยันแบบว่าเพิ่งจได้ร้านนั่นแหละเนาะเพราะปัจจุบันนี่หนึ่งมากะหาร้านน่ยไ่ได้น่ซื้อได้ง่ายๆเลยเออเมนเพราะว่า อันาณาอยู่ในล้านน่ะเพราะว่าเป็นเป็นยังก็อาณาล้านของครูบ่ร<ด>้านของครูเพิ่นนะ่อยอยากให้ทางอาาน้องเดือนเพิ่นมีนาอาาอาชีพเพ็ดเน่<ด>แหละพี่น้องเพิ่นกระตางให้น้องๆเนาะ<ด>ต่างให้น้ำเน่แต่ว่าเพิ่นก็ได้ขายให้หาล้านาต่างอาณาซอยกันแต่ว่าเอาจริงๆถ้าหากว่าเข้าไปชื่อนี่คือซีบิดปล่อยกุ้งหันเนาะนั่นแหละพี่น้อง<ด>เองห้หา่าคือเจ้านี่เพิ่นตัวว่าจากได้ ล้านไปในหาล้านนะโอ้หวานในเล็ดเนาะพ่อพี่ดองเนาะ,ะได้ล้านเนื้น allora. อเนาะมันเพลงเนาะพ่อพี่ดองปัจจุบันนี้ก็ได้มันเป็นเป็นแบบนีนน้นะเ,เนาะช่วยนะแบบขึ่นจากยังมูมีปัญญาหนาแบบเราแบบลูกคันเราพันบอาบอเป็นเนาะประจักษ์ข<อ>ึ้นจากยังมูมีปัญญาใส่อยู่แล้ว<อ>ขนาดเคยชิลัยดอกเบี้ยนี่จะสิมมีปัญญาบ่กเหมือนแบบโดยเพิ่นก็ยังบอกว่าดอกเบี้ยเท่าไรนะแต่เพิ่นก็บเราก็ แบบนั้นเนาะโดยเพิ่นก็อาแปาวว่าแบบนั้นว่าเพิ่นบอกว่าเจ้าโบต้องมาถามเรื่องกำไรอ๋เนาะเอาเรื่องกันนะเคยลเบีอ่ะเนาะโดยอ่าแต่ขณะมีเงินอยู่มันตกเป็นเดือนหนึงเดือน2เพื่อจะสิบถขายลูกซีนฮอนดอกแต่ละฟางบุญเจ้าสิเก็บเงินใส่ข่อยได้โบแต่ว่าว่าว่าคณะจะได้มานี่เจ้าก็ได้จากผู้ใหญ่ให้เนาะโอ้ยเอื้อก็ขอบใจเพิ่นก็บ่บถือโบถือว่าเอื้อได้จากผู้ใหญ่แท้ เอาเอ้ยก็บ่เคยลืมอยู่ในใจเสมอแต่เอ้ยเฮ็ดบ่ได้เนาะเอ้ยเฮ็ดให้มันฟังอั่นนะโอ้ยพะยพะเหย้าเอ้ยเอาบ่ได้น่ะอ่าว่าลกในเรือนมันน่ะะขอโทษนั่นแหละแบบว่ามีแต่คําขอโทษนั่นแหละเจ้าผู้ใหญ่แบบว่าเอ้ยให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะนะแต่แต่น่ะก็เลยแบบว่าถ้ากันหาเงินหาคําในเรื่องแบบนี้เนาะอ่าเพราะว่าเฮาบ่มีข้าวนําซ้ําปลากินได้เเนาะพี่น้อง ทางนั้นรับจ้างพาลูกรับจ้งางทำาใดำน้ำแล้วก็เชียงยาม่นนั่นมันเคยชีบได้เพลินแล้วเอยก็ได้ไปซื้อข้าวเจ้าน้าเพราะว่าตัวน,นี้เลยก็บบมีเดชเพราะว่าคันอยู่ห่านแบบเก่าเนะเาะเลอก็ขายเป็นชิปเป็นซาวยากบุ้งหัวเดือนหนึ่งมันมีเท่าใดเพราะว่าเราตรงทยอยซื้อข้าวน้าตลอดมุนๆไม่น้ำเนาะขอเพียงแต่ว่าเขามีเงินซื้อข้าวน้าซ้ําปลากินก็โอเคแล้วเนาะ เอ่ยบอกควาจริงออกมาอดีเนี่ยเอ่ยบอกได้ตัวบอกได้อำเพระาะว่าสมุนหนัดนี่เนะาะเขาเอาเครื่องเพิ่นมาขายหนัดหน้าเอ่ยสิใจเขะทื่นเพอนเอ่ยเอาปัทูเพิ่นเก็ตหนึ่งนัดนี่บโบมดเนาะเอ่ยกับบริจาคเพิ่นเอ่ยกับขอเป็นวันหนัดหน้านะแบบมันมีวันซุกมีวันค้านนะเอ่ยฉันเอาวันค้านเอ่ยก็กต้องจ่ายให้เพิ่นวันซุกลำไรเอ่ยก็ไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินขนาดซื้อ,อ,อเป็นสองเอ่ยยังบ่บจุบโดย ได้ซื้อกันโลแล้วก็พอได้เนาะอือๆๆโดยพอซื้ได้ลูกก็ไปหารับจ้างนําก็ต่อยามีอันนี้บ่มีปัญญาเลยน่ะแบบหมดแบบตันปัญญาเลยนะแบบคิดยังบ่ออกเลยนะเปจังได๋เนาะอดเอาเอ้ยสู้ๆเด้อเนาะอ่าคือทางบ่ิตกจักสิซอยเพิ่นจังได๋พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ว่าบจิตเนาะคือบอกให้น้องเพิ่นก่อนเนาะ โบจิตกับน้องเพื่อนก็ได้แตกต่างกันอย่างโบนี่มีพี่น้องคนเพียงแต่ว่ามีให้มีหน้าเฮ็ดเนาะอ่าแล้วก็รช่วยเดือกันได้นะตามที่ว่าเขาช่วยได้นี่แหละอ่าคือเขากะอ่าเฮ็ดจังได้ก็น้องพี่น้องเนี่ยยนตั้งกันนะอ่าเอ้ยกับน้องๆเพื่อนมาช่วยนี่ก็โอ้เนาะฮะไว้ได้เอ้ยปีนี้ก็ได้เนาะอ่าไว้ไวพี่น้องเลยมีแต่ว่าสิขึ้นไปพักไปพอนอ่าอยู่หน้านั่นพุ่นแหละอ่า เอาอดเอาเนาะสู้ๆน้องเดือนนี้คือบ่กภาษาทั้งนาฟังลเล่าเรานี่คือชัดเจนละเอียดเลยเมันบ่หรือว่าก็มูเห็นพะะันบอกคนเก่งบ่ได้นดไเนาะ<ด>แต่แม่แต่บ่ภาษาเจ้าของนี่ป้าโตจาก<ด>จมา<ด>แมต่ใสนาะพ่อพี่น้องเลยอย่าให้บ่คิดว่าได้เด้อน้องพ่อพี่น้องคืวเบ่าใส่รถเนาะ <c ười> อ๋อโอเคสุดเลยเด้อฮะเดี๋ยวซีตั้งใจดำหน้าก่อนมาจีดินกันเลยลงมาหลายแล้วพี่ดองเลยเดี๋ยวซีเพิ่นซี่าเนาะนี่ก็ได้เอาเอาเลยฮะบรรยากาศดูดีไม่แห้งๆด้วยเด้อสบายดีสบายดีเนาะฮะน้องเตโซสบายดีโอเคอ๋าน้องเดือนก็คือกันเด้อเนาะสบายดีสบายดีน้องนุ่งเนาะฮะคุณคิดดื้อได้นี่ก็ได้เอาสบายดีน้องนุ่งสบายดีสบายดีบัววัยก็ขึ้นนอนพักผ่อนได้ด่าเด้อเอา ที่ได้ใหญสบายดีบัดทุกผูทุกคนนี่เลยพี่น้องเลยเด็กกระชื่อตั้งใจญ่ดามนาไปที่เด่นเลยเฮ้ยสบายดีสบายดียดโอเคยยอย <laughs> อคู่ดีไม่แห้งเด้อลูกหลานเด้ออยู่ดีไม่แห้งโอเคพี่น้องเนี่ยอยู่ในช่วงหน้าหน้าวนะพพี่น้องจังไดเก็คือว่ากราบขอโทษขออภัยน้ำไหลไหลทางหากว่ามันบวกสมมาตะควรกันอย่างใดเนาะพ่อแม่พี่น้องคนว่า ดำให้ดำหน้าดำตูต้พ่อตู้แมนะ่ในบูชิพน้องเนาะเหมือนนี่ดำแล้วพี่น้องเลยเอาโอเคนะแม่เดอ้อเอ้ยสบายดีเด้อสบายดีสบายดีสบายดียดยดยดนี่เด้อนะป้าแม่เจ้าดำหน้าคือเอาห้าเข่าลงดินนี่นี่ยบอกแนวมันบอกบ่กว่ <c oughs> เอาไปลงดินบอกเอาโอเคโอเคพี่น้องหยกแม่เป็นน้ำเนาะพ่อพี่น้องเลยกาคือซีประมาณนี้แหลนะเนาะพ่อพี่น้องทางบูชิเองก็คืออ่าได้ฐามไทยเนะาะทางเอื้อย เวียงเพิ่นแล้วก็ทางน้องเดือนเนาะอ่าก็คือในเรื่องอ่าการเป็นหนี้เป็นสินเนาะาแล้วก็รายละเอียดในเรื่องอ่างบประมาณอ่าต่างๆอ่าเพิ่นก็บ่ไบริษัทเรพี่น้องเอ้ยกำไรก็แบบอ่าแต่ละเดือนบ่ได้ระบุอ่ามีแต่แบบว่าอ่าพอได้ซื้อทุนแล้วก็อ่ากำไรอ่าก็เอามาซื้อเขาซื้อน้ำแบบนี้นะการจีพอเก็บบ่ได้แบบ เได้เก็บคือข้าเจ้าเนี่ยพี่น้องเป็นล้านน้อยๆเด้หาะใครของแห้งใายพวกอาหารสําเร็จรูปเนะาะของกินเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเลยเป็นไรใช่นเนาะมีแต่ว่า,าสิ่งที่ว่าเป็นหนีเป็นสินนะคือย่อนลูก่นเป็นแบบกระทันหันเนาะพี่นอ้องเป็นแบบกระทันหัน ก็เลยต้องได้เป็นหนี้เป็นสินเนาะพอพี่น้องเลยโอ้ยเนาะเจเนก็สงสารเป็นอยู่น้องนุ่งพ่นก็บโบสบายพี่น้องเลยแบบว่าปวดหัวแน่หน่าบัจิตเองก็บอกตั้งแต่อยู่เครื่องเถียงพ่นเลยว่าน้องว่าโบต้องลงก็ได้ได้ว่าเดี๋ยวไอ้ก็ชิด้ให้น้องเต็มคือเกาน้องเคนก็ว่าอยากช่วยไอ้อยากมือไปไวัได้เส้นเนาะพอพี่น้องเอย่านาะไอ้าบัจิตว่าอยากให้น้องนอนพักก่อนเด้อคันบ่ไหว้กับกินไปถึงซะ มันก็บ่าบัป็นยังมาชันน้องพอพี่น้องบัวจิเด่กับบัวจักคุ้มสิบอกเนาะมีแต่บ้าถ่าหาว่าน้องเพิ่นบมไว้ดีกันเป็นขึ้นไปเลยน้องพอพี่น้องเป็นกันเด่งกันเด่งเด้อเนาะแบบคือครอบครัวนี่แหละบัวิเด่งบัวได้สีแดงฮักบัวได้ดำให้ดำหน้าก็พอเอาเงินให้บัวได้คิดแบบนั้นเลยน้องพอพี่น้องคือสุขภาพสำคัญน้องพอพี่น้องเลยมีแต่ว่า À, ท่าวายเก็ตรท่าโบใบเก็ตรขึ้นรถนพอพี่น้องเงินก็ได้ให้เต็มคือเก่าจากท <Yeah. S 1> ี่ามาเมื Lake. ่อสิบิุนหอดปัจจุบันนพพ่นองบัจจีเดงกะได้ให้น้องน้อง่นบัจจีขูทุกคนเด้อนพพินองเลยช่วยชามทีบัจิช่วยได้นบพพินองโอเคนพพิน้องจงได้จะไหนก็ขอให้ทางเอฟซีบัจจกขูดทุกคนอยู่ดีมีแหงบัจจีเดงขอกาวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อนพพ่นอง